อ่าลมเย็นมาแล้วเนี่ย สิบเก้าองศา ไม่ได้ลงอะไรมาก เสียงอะไรของใคร หือ มันกวนกันเหรอ แปลกไว้เนาะเสียงในประเภทนี้มันไม่เหมือนเสียงนกเสียงอะไรงั้น เสียงนกก็กวนอยู่แต่น้อย เสียงมันมีนิดเดียวมันทำไมรู้สึกว่ามันกวน เอาทางแตงเหรอ ไม่แตง มันรู้สึกเหมือนกวน รู้สึกเหมือนเป็นคนเรียกกันน่ะ เสียงนกเสียงอะไรเนี่ยมันไม่เท่าไหร่ละ รู้สึกเหมือนคนมันเรียก น้ำหนักแกลงบ้างไหมเนี่ย ลงไปนิดเดียวแล้วมั้งเนี่ย ร้อยสามสิบกิโล ใครไปเดินใกล้ๆระวังนะ ลมทับมานี่ ต้องได้แซะออกมานั่นน่ะ ห่างๆไว้ละดี ลงชาเลย อุตส่าห์อดไม่ไม่ไม่ทานข้าวเย็นนะ ลงช้า ความต่างกันเออต่างกันกับส่วนที่ต่างก็ต่างจริงๆ รูปร่างหน้าตา ชาติชั้นฐานะ ต่าง กิเลสมันก็เลยฉวยโอกาสได้ เอาความแตกต่างนี่แหละมา เปรียบเทียบอย่างนั้นอย่างนี้ไป มีดีกว่ามีแย่กว่ามีเหมือนกันเสมอกัน มันเป็นอย่างนี้มานานแสนนาน ผู้เจ้าสอนใหม่คิดใหม่ สอนวิธีพิจารณาใหม่ สร้างปัญญาแบบใหม่ขึ้นมา ไอ้ทั้งหมดที่ว่านั่นนะที่ว่าต่างกันน่ะเกิดระดับเท่านั้น เนี่ยอย่างเงี้ยรวบยอดไปเลย เมื่อเธอเห็นว่า ความแตกต่างกันอย่างนั้นเธอก็ต้องมีเปรียบเทียบดีกว่าไม่ดี ไอ้นั่นสวยกว่าไอ้นี่ขี้เล ไอ้นั่นอย่างนั้นไอ้นั่นอย่างนี้ มันไม่มีวันจบ มาลองว่าดีกว่าแล้วมันอยู่เฉยไม่ได้มันต้องดิ้นรนอยากได้ แย่กว่ามันก็ไม่อยากได้ มีเป็นอย่างนี้กันมาความประพฤติของหัวใจแต่ละดวง เป็นมานานแสนนานจนมันเคยชินไปเลยนะ เห็นปั๊บเอาแล้วให้ความหมายแล้ว หูได้ยินเสียงให้ความหมายทันที จมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสให้ความหมายทันทีทันใดจำแนกความแตกต่างกันไปเพลิดเพลินไปกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ไป ยินดียินร้ายไปเรื่อย เออความประพฤติที่เป็นอย่างนี้มานานแสนนานจนเชี่ยวชาญ เสี้ยววินาทีเดียวตาเห็นรูปเสี้ยววินาทีเดียวเป็นเรื่องขึ้นมาแล้ว หูจมูกลิ้นกายใจสัมผัสอะไรเสี้ยววินาทีเดียว สร้างเรื่องขึ้นมาแล้ว เอาอย่างนี้จะไปจบไปสิ้นตรงไหนนี่ไม่มีตาต้องเห็นรูปอยู่จนตั้งแต่วันเกิดถึงวันตาย หูจมูกลิ้นกายใจต้องสัมผัสกับสิ่งเหล่านี้ ก็ต้องเป็นเรื่องอยู่ทุกวี่ทุกวันทุกขณะ จบที่ไหนหาทางจบตรงไหน ไม่ยินดีก็ยินร้าย ไม่อยากได้ก็ต้องไม่อยาก ต้องมีอะไรขึ้นมาในหัวใจ ตลอดเวลา อ๋อนั่นใจจะไปหาความสงบสุขอะไรได้ยังไง มันต้องพ้นจากสิ่งนี้ใช่ไหมพ้นจากความเป็นอย่างนี้ใช่ไหม พ้นได้ยังไงในเมื่อมันต้องเกิด พระพุทธเจ้าท่านพินิจพิจารณาไปได้สติปัญญาใหม่ขึ้นมา ทั้งหมดที่ว่าแตกต่างกันนั่นนะเกิดแล้วดับเท่านั้น เอาอะไรไม่ได้เลยไอ้ที่ว่าดีๆนั่นก็เอาอะไรกับเขาไม่ได้เลย ไอ้ที่ว่าร้ายๆก็เอาอะไรไม่ได้ไอ้ที่ว่าอะไรต่ออะไรเอาอะไรไม่ได้สักอย่างเดียวนั่น ทั้งหมดเกิดมาแล้วดับไปเฉยๆ ไม่มีอะไรคงสภาพอยู่ได้เลย เพราะแก่นสารของมันไม่มี อาศัยเหตุเกิดขึ้นมา ตัวตนจริงๆไม่มี เหมือนรวบทุกปัญหาที่กิเลสมันเคยก่อไว้ นั่นขาวนั่นดำนั่นอ้วนนั่นผอมนั่น หญิงนั่นชายนั่นสิ่งนั้นนั่นสิ่งนี้ ก่อแต่ปัญหาขึ้นมาทุกอย่าง อยู่นี่ไม่ดีไปอยู่ที่อื่น โลกนี้ไม่ดีไปอยู่โลกอื่น หาไป ไม่มีทางออกเป็นแบบเดิมไม่มีทางออกเลย ท่านหาวิธีของท่าน เก่งจริงๆ ทั้งหมดทั้งหมดนั่นน่ะเกิดแล้วดับ จะสร้างเรื่องสร้างราวไปอะไรเนี่ยนั่นนั่นเรื่องของกิเลสนะ อ้าวนี่เป็นไปเพราะความจบแล้วเนี่ย เคยคิดยุ่งสิ่งนั้นยุ่งกับแบบนี้ยุ่งกับตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นได้รสอะไรเนี่ย ก็กลายเป็นเห็นแค่ความจริงของมันมีอยู่เท่านี้ ความจะต้องคิดต้องอ่านต้องปรุงต้องแต่งอะไรมันค่อยหดลงมามันมีเท่านี้เองเนี่ยมันเกิดแล้วมัน ดับ ไม่มีอื่นกว่านี้เลยไม่ว่าจะดีขนาดไหนก็ตาม วิเศษขนาดไหนก็แล้วแต่ เกิดแล้วดับไปไอ้ผู้หนึ่งนี่มันที่มันรู้อยู่นี่มันไม่ได้ดับไปด้วยเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาตามนั้น แล้วมันไม่ได้ดับไปตามสิ่งเหล่านั้น เออว่าผู้นี้มันกลับคงที่กว่า กลับดูยืนยาวกว่าตั้งเยอะ แต่ความที่ไม่รู้โดนโดนกิเลสชักจูงไป ไปยุ่งแต่ไอ้สิ่งที่เกิดที่ดับที่เกิดที่ดับนั่น ไม่หันมามองดูไอ้ตัวผู้นี้เลย ผู้นี้เกิดกับเขาหรือเปล่าเนี่ย ผู้นี้ดับไปกับเขาหรือเปล่า เปล่า มันถึงค่อยๆปล่อย ปล่อยไอ้สิ่งไหนเกิดสิ่งไหนดับปล่อยปล่อยให้เขาเป็นไปปล่อยให้เขาเป็นไปมาสนใจแต่ไอ้สิ่งนี้ ไอ้ตัวที่ไม่ได้เกิดได้ดับไปด้วยเนี่ย มันลวนเล มันโยกมันคลอนไอ้สิ่งนี้น่ะความเคยชินเป็นมานานแสนนานโยกคลอนไปตามความเกิดของไอ้นั่นโยกคลอนไปตามความดับของไอ้นี่ เอ็นไปเอ็นเอียงไปมาน่ะท่านคือมัชฌิมา มัชฌิมาพอดี พองามพอเหมาะพอสมทำให้ไม่เอ็นไม่เอียง เนี่ยสิ่งดีๆกับสิ่งร้ายๆเนี่ยทั้งหมดเกิดและดับ เอ็นไปไหนจะเอียงไปไหน เอียงไปหาไอ้สิ่งดีๆนั่นเดี๋ยวมันดับไปแล้วเธอจะแย่นะเธอจะเสียใจนะ เอ็นไปหาสิ่งร้ายๆนั่นทุกข์เปล่าๆนะ เคยสมมุติเคยนิยมอะไรมาต่างๆนานานั่นน่ะเอียงไปเอียงไปข้างดีเอียงไปข้างร้าย มัชฌิมาทั้งหมด ทั้งดีทั้งร้ายนั่นแหละมีแต่แค่เกิดแล้วดับ นั่นไม่เข้าใครออกใครละไม่เข้าดีไม่เข้าร้าย ไม่เอ็นไปหาอะไรทั้งนั้น ดำรงตนอยู่ได้สักขณะหนึ่ง มันเห็นแล้วนะมัชฌิมา ความไม่เอ็นไม่เอียง ตั้งแต่ขณะเดียวแล้วมันประทับใจเข้าไป มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยเนี่ย ใจดวงนี้อายุยืนยาวมาเท่าไหร่แล้วไม่เคยพบเคยเห็นสิ่งอย่างนี้ สภาพอย่างนี้ สภาพที่มันไม่เอ็นไม่เอียงไปเลยเนี่ยมันอัศจรรย์ที่สุดแล้ว แล้วก็รู้แล้วคันนี้นี่จะเป็นไปเพราะความดับทุกข์นะ ไม่เป็นอื่นแล้วถ้าลองได้อย่างนี้จะเป็นไปเพราะความดับทุกข์ นอกเหนือจากนี้ไปทุกข์ล้วนๆ เท่าที่เคยเป็นมาทั้งหมดนับชาตินับภพไม่เคยถ้วน ไม่เคยเจอจุดนี้นี่นะ เคยเป็นมาทั้งหมดฝันฝ่าอยู่กับกองทุกข์ มาเจอจุดนี้เข้าไปอาศัยปฏิบัติตามพระเจ้าท่าน เจอจุดนี้เข้าไปเฮ้ยจุดนี้สิ เป็นไปเพราะความดับสถานเดียวและทุกข์ทั้งหมดเนี่ย มีวันไหนเดือนไหนปีไหนชาติไหนภพไหนเราหัวใจไม่เคยเอ็นไม่เคยเอียงเนี่ยไม่มีเลย อ๋อนั่นมันถึงได้เวียนตายเวียนเกิดอยู่ จุดสำคัญสาระสำคัญตรงนี้ไม่เคยเป็นไม่เคยมี มันถึงหาทางจบไม่ได้ มาได้ใครก็ตามมาได้เห็นตรงนี้แล้วนั่นนั่นร้อยทั้งร้อย เป็นไปเพื่อความจบความสิ้นยุติกองทุกข์ทั้งหมด มัชฌิมาปฏิปทามรรคนี้ควรเจริญ อย่างอื่นไม่ควรเจริญอะไรกับมันแล้ว มรรคนี้ถ้าจะต้องการดับทุกข์เร็วเจริญให้มาก ไปไปไปเถอะไป ทั้งหมูทั้งเนื้อทั้งผักอะไรยัดอยู่นี่เต็มไปหมดเลย ทำก็ไม่ไหวหรอกยังทำไม่ไหว สนใจแล้วนะพูดเรื่องฟันทำท่ามองแล้วไปดีกว่าเว้ย